สวัสดีจ้าพี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กี่มาแจ้งสถานการณ์ฝนว่าสิมีฝนตกหนักมื้อนี้ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสี่ ไปจนฮอด สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ เป็นเพราะหยังไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะเนื่องจากร่องมรสุมหย่อนลงมาพาดผ่านตอนบนของประเทศไทยแถวบริเวณจังหวัดเชียงรายเนาะจ้าและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงขึ้นพร้อมกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามส่งผลให้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมไปจนถึง สาม กันยายน หกสี่ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นประกอบกับร่องมรสุมสิลงมาพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคอีสานตอนล่างเฮ็ดให้ทุกภาคมีฝนเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้สิมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวแถวบริเวณทะเลจีนใต้และเคลื่อนโตตามแนวร่องมรสุมเฮ็ดให้ฝนตกชุกหนาแน่นตลอดช่วงและอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก กะเฝ้าระวังกันไว้จ้ามาเบิ่งมื้อนี้สำหรับพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักเนาะที่กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นให้ไว้ว่าภาคอีสานของเฮามีจังหวัดใดแน่จ้ามีจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำภูขอนแก่นชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์จ้ามาเช็คเรดาร์ของอีสานตอนล่างเช้านี้อีสานตอนบนยังบ่มีเรดาร์ออกมาเนาะถ้ามีแล้วเดี๋ยวกี่สิแจ้งข่าวจ้าอีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตสปป.ลาวกลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตประเทศกัมพูชากลุ่มฝนหนักตรวจบ่พอจ้าสำหรับคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้าบ๊ายบาย